อ้าว สวัสดีค่ะพี่เปา
สวัสดีครับวันนี้มาถ่ายตลกตลกใหม่
ไปไหนอ่ะ เอาตลกไหมเอ้า
ใช่ วันนี้มีเขาเล่นตลก
เอานี่บอกตลก
มันนี่ เฮ็ดคือไทยล่ะ มาแล้ว
มาแล้วตลกไหม
ย้ายหมอดกับย้ายกับปลูกลูก
จำได้บ่พี่น้องเอ้ย
วันนี้ แต่งสุดออกไปสิบอกเป็นภาษาใหม่ได้ป่ะเนี่ยภาษาผู้เฒ่า
เดี๋ยวจะเปลี่ยนไหมล่ะจ้ะเป็นยายนี่ก่อนน้อยเป็นโลดมาสั่นว่า
อ๋อย้ายนี่ก่อน
จ้าว่า
อ๋อยายนี่
น้อย
อยู่นี่มีกับพวกลูกอยู่
ก่อนหน่อย
อ๋อ
นี่มีกับพวกลูก
ผู้ใดซื้อกับปลูกลูก
สอง อยู่นี่
บ่มี
อันนี้ก็เป็นว่า
อีปลูกลูกออกไปแล้ว
เจ้
แมน
โอ้ยยายดีก่อน
ได้ผู้ละ
อีปลู
ตก
ตา
กลงไปปี2 ปีแล้ว
โอ้ยตายแล้วโอ้เข้าใจแล้วบัดนี้ก็
แมน ผู้ใดว่ามีปลูกลูกแล้ว
ฮะ
ผู้ใดว่ามีปลูกลูกแล้ว ผู้ใดว่า
ยายแหลม
อ๋อยายแหลมว่าเคยมี
เออ
เขาก็อย่าบ่อยากให้มันซ้ำกัน
โอ้จ้าจ้าจ้า
ยายนิกรไปโลดเนาะ
จ้ายายนี่ก่อนแล้วจ้า
ยายนิกรเอา
ออก
มื้อนี้แต่งหน้าจัดเต็ม
กระปุกลูกมันเคยมีแล้ว
เออ
เอาย้ายนี่ก่อนนี่แหละ
ยายนิกรเนี่ยล่ะเขามันอยู่นี่เริ่มต้นไม้กับเปลี่ยนซื้อไม้ก็ได้ดอก
เนี่ย
ก็บอกเพื่อนก็ได้ว่าเขา ยายนิกรยายปุกลูกยายกับปุกลูก
โอ้ดูแลกันเนาะ
ไม่ได้บอก
เอา เดี๋ยวเคลียร์ก่อนแม่แต่งหน้าผู้เฒ่าแต่งหน้าลิงนี่แต่ว่าหน้าลิงก็มีแล้วดิพ่อใหญ่แหลมพ่อใหญ่แหลมเจ้าของลิขสิทธิ์
แอบชอบ สรุปว่าหน้ายัง
อันนี้นายยังกันเนี่ยน่าเสียจิ
มึงอยู่ไปตัดอ้อยใส่อีปอบมึง
โอ้ยก็
มา
พูดกันเริ่มต้นไป
เจ็บหัวมันเขาป้าอ้อยเว้ย
บรรยากาศตลกครับขึ้นมาอีกแล้วนะครับพี่น้องหลังจากที่
อะไรจะเกิดขึ้น
แมน
ตัวละบัดโอ้ยวันนี้สิรุด
อ๋อก็ได้คือเคียนหัวขึ้น
พวกไว้คือจังสิรุดรุดม้อน
อ๋อ
อะไรจะเกิดขึ้นอะไรจะเกิดขึ้น
วันนี้ก็ถือว่าได้นัดแนะกันอยู่หน่อยนึง
จุดจับ
เนี่ยแหลมไปแต่ละไปถาไป
มีแหลมอยู่สำนักงาน
ใส่ไม่ใช่แหลมอ่ะ
อ๋อ อ๋อเราอยู่รถบอก
ฮะ
ยายแหลมอยู่รถแล้วบอก
เพลงนี้มีลิขสิทธิ์ป่ะ
ไม่รู้
เอาจังซี่ก็ได้นะ มันจะได้บ่เพิก
นี่ยังฮะ
พอร้องเพลงจบแล้วตรงนั้นแล้วปุ๊บเดี๋ยวอ้ายสิว่า
นัดกัน
เอา
เอ้า
คิวกัน
ดิวกันแล้ว
กูมากับหมู่กูตัวละสูกูลืมหมู่กูตัว
พ่อหยุดแล้วสิบ่ว่าเลยนัดกับพ่อหยุดจังซั่นแล้ว
เออ
ไปที่ว่า
พ่อหยุด
มันขึ้นอยู่กับเฮาเล่น
พอเป็นไอ้หมอเป็นคนปู
เพราะว่าเปลี่ยนสองรอบแล้วนะ
ฟังเฮาว่า เอ้า กูมาสองคนกับหมู่ตัวละ ตัวจะได้เตรียมตัวได้
บอกอันนั้นท่านแล้วสิป้าบอกพ่อหยุดไว้เลย
บ่ต้องบอกก็ได้ขึ้นอยู่กับเฮา
บ่บอกก็มัน
พอหยุดเราหยุดตั้งห่านแล้วเขาไม่ได้อยู่กับเขา
จ้าโอ้ย เราอยู่ไหนเนาะบัดนี้โอ้ยตายกูตาย
อ้าว <laughs> แต่ละคน
วันนี้หลอดชุดแต่งชุดนี้ก็คือเนี่ย
<laughs>
เออวันนี้หลอดว่าเป็นตลกได้เป็นคือใส่ชุด
มาดูรวมราดาวตลก
เข้าใจละ
แล้วแม่งแต่งโต
ของว่า ความมักเจ้าคือติดน่ารัก
อ้าว คนมีกระแส สวัสดีครับ วันนี้ไปบ้านใครวันนี้น่ะ เป็นตาบอย่างเดี๋ยวสัว ตาบอย่างนะ
ว่ามาบ่
มา
เราอยู่ไหน
นี่เต้นองอิง ผู้ใดแต่งหน้าให้
พี่วัดแต่ง
มั่นใจบอก
พี่วัดเป็นคนแต่ง
มาดู ต่อไปจะเป็นตลกแล้ว ไปแล้ว อยากไปดูข้างหน้าจัง เดี๋ยวจะพาไปดูตลก อ๋อ คนไหมพี่น้อง
ความอร่อยยกให้เต็มร้อยอร่อยดีทั่วไทยอิ่มอร่อยทุกเมนูคุณภาพใครก็รู้ very good very good
คนเยอะมาก
นะครับแต่ปีนี้เสียเอียดแล้วจ้างไว้จะโดนแล้วพี่น้องจนลืมมือลืมเว้นแล้วมันมาหอดมืออ้าวเป็นมือนี่ตอนนี้สนุกอ่ะไม่เป็นไรนะครับถือโอกาสมายามพี่น้องทั้งจังหวัดยโสธรขอบคุณพี่น้องทั้งบ้านดอนกลางเด้อทางพุ่นละทางวัดเก่าวัดถาดหน่อยเฮานะครับมื้อนี้เป็นบุญอยู่พุ่นเด้นะครับแต่ว่าสถานที่แคบก็เลยใหญ่มาลงอยู่หมองนี้ขอบคุณทางองค์การบริหารส่วนตำบลสำราญนะครับที่เอื้อเฟื้ออนุเคราะห์ให้กับทีมงานได้อาบน้ำอาบทาเพิ่นแวบเขามาให้น้อยหนึ่งเพื่อลูกหลานได้อาบน้ำอาบทาเนาะขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณบ้านทั้งหลังน้ำนะครับที่อนุเคราะห์ของน้ำของทางให้พ่อได้ใส่เนาะนะครับขอบคุณป่าแห่งนี้ด้วยนะครับวันนี้ เสียใส่บริการน้ำกันเนาะอ่ะถือว่ามวลซื้อกันจนตลอดสอดแจ้งครับขอบคุณไปยังผู้ให้การสนับสนุนครับกับเครื่องดื่ม M150 ไม่มีลิมิตชีวิตเกินร้อยพร้อมด้วยกะทิสดแท้ 100% ตรังอร่อยดีอร่อยดีทั่วไทยอร่อยไกลทั่วโลกนี่คือผู้ให้การสนับสนุนครับท่าน ทำอาหารครั้งคใดอาหารไทยอาหารบ่สิเป็นของหวานของข้าวนะครับจะลืมดูที่ฉลากข้างกล่องเขียนว่ารวยลุ้น10 ล้านส่งไปที่ตู้ปนบางเสาธงครับจังหวัดสมุทรปราการเขียนไว้ข้างกล่องเลยพี่น้องนะครับตู้ปน อยู่ใส่บุกก็เริ่มเนาะส่งไปชิงทองด้วยกันนะครับทั้ง4ภาครวยลุ้น10 ล้านทางรายการดวลเพลงชิงทุนนี่คือผู้ให้การสนับสนุนปีนี้ฝากไว้กับพี่กัน
มันขึ้นจังได
ผู้ใดเป็นอย่างประเทศนี้
ก็ขึ้นยากขึ้นแค่แต่เดี๋ยวนี้ฮะ
ขึ้นยากก็ยังบันไดมีอยู่หาทางหกทางคุณ ขึ้นมาเปียงคือสิเหาะเหินเวินอากาศมากกับมาเปียง เอา
วันดีจ้า พี่น้องชาวป่าอ้อย
เอาจะได้จังว่าพี่น้องปลาอ้อยเพิ่นมีบ้านมีซองไม่ได้ครับ
เอาบ้านอยู่ทางไหนบุญแม่
ฮะ
ถ้ากันมาอยู่ที่กูสิว่าอยู่ป่าอ้อยสันตัว เจ้าไหนจะมาเล่นอยู่นี่บ้านอยู่หม่องนึงมาเล่นอยู่นี่
เอาไปใส่บ่ไปว่าเข่าปลากันมาที่นี่
ฮะ มันไปเขาแม่มันหยังตา
คันเข่าปลาก็ออกได้เนาะมันเลยเข่าตา
สวัสดีจ้าเจ้าดอกพี่น้องสบายดีอีฉันยายมอดจ้ายายมอด
จ้ะ
ยายมอดโคราชสิงยายนอดมอดเพชรบ้านแพง
โอ้ มายามพี่ยามน้องทั้ง ยโส
กูก็หลงเข้าไปตัวติดตัวแดนดอกสู
หลวงไปใส่
เอากูเบิ่งในคิวงานว่าเขาไปในบ้านผมไปแล้วมิดจัดอยู่ เอามันเล่นอยู่บนตัวมัน
อยู่บ้านไหน
ออกมาปุ๊บกูก็ไม่เห็นร้านนึงอยู่หันร้านขายเข่า
บ้าน
ร้านกกแดงนี่อย่าง
โอ้แวะไปยามเพราะว่าเจ้าของร้านเพิ่นมาอยู่ติ
กินเข่าอิ่มแล้วจะได้รถกูสตาร์ทก็ติดบาท
แม่นหยัง
อยู่กันอยู่หันไปเอิ้นไทยบ้านมากก็ไปเอาอันผู้70 ปีไม่อยู่รถกู
คนหนุ่มเขาจะไปเฮ็ดงานกรุงเทพเหมือน
กูก็รู้ตนแล้วก็รู้ตนเนาะผู้เฒ่า
ออกกันว่าใจ
วันนี้มันก็ว่าติดดอก
เออ
แต่จนมาหอดนี่ล่ะโอ้จะไม่มาลำบากขี่รถไม่
อยู่มาน่ะนะ
ฮะ
อยู่มาจะพูดฮอดพี่น่ะ
บ่อยู่มันติดแล้วกูก็ขับมาเลยบ่มีโอกาสได้ขอบคุณตรงนี้เด้อ